สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านวันนี้มีนิมิตหมายที่ดีนะครับเอาบุญมาฝาก พิธีปลงผม บวชนาคหมู่วัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับ ดำเนินงานโดยพระครูสิริปฐมมากรนะครับเจ้าวาดวัดสว่างชาติ ครับ การปลงผมครั้งนี้ นาคทั้งหมดมียี่สิบเก้าองค์ นะครับ บวชครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งที่สี่สิบของทางวัดสว่างชาตินะครับ ร่วมชมไปด้วยกันครับอนุโมทนาสาธุสาธุร่วมกันกับหลวงพ่อไปด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ ทุกอย่างเตรียมการเตรียมงานไว้ลงตัวดีทีเดียวครับ จัดระเบียบเรียบร้อยเพื่อนำนาคไปอุปสมบทนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมาถึงแล้วครับวัน แห่นาคนะครับ รอบอำเภอกำแพงแสนหรือตลาดกำแพงแสน พี่ๆเพื่อนๆท่านใด เข้ามารับชมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นสะพานบุญ ให้เป็นกำลังใจของไทยเพื่อได้นำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับ สาธุสาธุสาธุ พรุ่งนี้วันที่แปดอย่าลืมมาแห่นาครอบตลาดกันนะครับนำขบวนแห่นาคไปรอบตลาด แห่ขบวนรอบตลาดอำเภอกำแพงแสนนะครับ เป็นวันที่เก้ามาบวชร่วมกันนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ที่วัดสว่างชาติเรายินดีต้อนรับญาติสายบุญที่เดินทางผ่านไปมานะครับแวะเวียนเข้าไปนมัสการหลวงพ่อได้นะครับหรือว่าเจจิ เจ้าวาดอดีตเจ้าวาดครับ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับครั้งนี้ ระหว่างเส้นทางกาญจนบุรีพนมทวน พนมทวนกำแพงแสน สาธุสาธุเดินทางสะดวกปลอดภัยครับ ถนนลาดยาง ถนน โล่ง รถ เส้นทางรถผ่านกาญจนบุรีกำแพงแสนพนมทวนนะครับ ทุกท่านเดินทางผ่านไปมาอย่าลืมแวะทางวัดเพื่อนมัสการ หรือเที่ยวแลนด์มาร์คปล่อยปลาให้อาหารปลา ครับสาธุสาธุ ร่วมกับหลวงพ่อด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆเสร็จจากปลงผมเสร็จเรียบร้อยก็นำนาคเข้าไป บนศาลาทั้ง ยี่สิบเก้า องค์เพื่อ ไปชี้แจงและ จัดระเบียบวางระเบียบตั้งชื่อนาคแต่ละองค์ให้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมที่จะนำไปอุปสมบทวันพรุ่งนี้ ครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกับหลวงพ่อครับสาธุชมไปด้วยกันนะครับสาธุสาธุสาธุ
สังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามะอุลลุงปตุโนภันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามะ อุลลุงปตุโนภันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ
ครับพี่ๆเพื่อนๆขณะนี้ก็เป็นการซักซ้อมหรือเตรียมการ เพื่อให้นาคได้ขานรับ พระอุปัชฌาย์ที่จะเข้ามาบวช ในช่วงวันที่เก้านะครับ เป็นการซ้อม เพื่อความพร้อมครับ พระอาจารย์ก็ได้ชี้นำชี้แนะ นาคแต่ละองค์แต่ละองค์ชื่อแต่ละองค์แต่ละองค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับสาธุสาธุสาธุ
ละพยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินัยเยปัพพัชชังละพยังอุปสัมปทัง ตติยัมปาหังพันเต สุจิระปารินิพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ละพยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินัยเยปัพพัชชังละพยังอุปสัมปทัง
อาหัง
พันเต ปัพพัชชังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏฐานิคาเหตวาปัปพาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิอหังพันเตปัพพัชชังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏฐานิคาเหตวาปัปพาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิอหังพันเต ปัพพัชชังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏฐานิคาเหตวาปัปพาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ
หนึ่งสองสามเอาไปหนึ่งสองสาม
เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ตะโจ ทันตานะขาโลมาเกสา
ตอนนี้พอเสร็จจากนี้ เอาพระไตรวางมือซ้ายสองข้างตัวเราเนี่ยวางเนี้ยมือซ้าย วางโลก นะครับ พนมมือนะครับพนมมือไว้นะ แล้วก็ พอสั่งอัญชลีวันทาวิวาทสามจังหวะพร้อมกันนะก้มให้เหมือนกันหนึ่งสองสามอัญชลี
นี่
วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท เอานั่งพับเพียบพนมมือไว้ ผมสอนของจริงนะ พนมมือไว้ครับพนมไว้ตั้งใจฟังหลวงพ่ออุชากำลังพูดให้ฟังนะ <coughs> ตั้งใจเราจะพูดต่อไปก็ฟัง นะครับ ฟังพนมมือไว้ อันนี้ผมสอนของจริงเพื่อให้ท่านเนี่ยวางพูดวางมือซ้ายนะครับเหมือนกันนะ วางเพื่อเราจะกราบได้กราบพระ กราบหลวงพ่ออุชาเนี่ยเราจะกราบได้เพราะนั่งท่านเราจะกราบได้นะครับ ตอนนี้ พอท้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพระไปเก็บนะเราจะทำการที่จะพูด มาจากต่างประเทศนะพรุ่งนี้มาตีห้าครึ่ง เพื่อเราจะมาเคาะระฆังตอนเช้าเตรียมของเตรียมอะไรใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะออกไป หาญาติโยมที่มีศรัทธาที่จะไปบริจาคของเข้าโรงครัวเพราะเราจัดงานเนี่ยต้องใช้ปัจจัยเยอะ ถ้าเขาให้มาเราก็ ทุ่มปัจจัยไป แล้วปัจจัยเขาก็มาร่วมเนี่ยในงานบวชเรานะครับแล้วเหลืออาจารย์ก็จะนำปัจจัยนี้ไปสร้างโบสถ์เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่บวชพระอย่างเดียว เราได้บุญการสร้างโบสถ์ด้วยนะ สร้างโบสถ์เขาเรียกว่าวิหารทานบุญใหญ่กุศลใหญ่กันนะครับเพราะฉะนั้นนี้เราได้ทั้งบวชพระด้วยได้สร้างโบสถ์ด้วยนะพอปัจจัยส่วนหนึ่งเขาช่วยมาเนี้ยบางคนช่วยปลาช่วยหมูช่วยไก่ช่วย อะไรไข่ช่วยอะไรพวกนี้เขาก็มาเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ต้องซื้อทุกอย่าง นะครับมันก็ประหยัดค่าใช้จ่าย พอหลังเลิกงานมันจะมีปัจจัยเหลืออาจารย์ก็เอาไปสร้างโบสถ์นะเพราะฉะนั้นเราจัดน้ำบุญจัดร่วมกัน นะครับเอาพระไตรไปไว้แล้วตอนนี้ใครได้ถึง คำขอบวชแล้วท่านก็เข้ามานะเอานี้ไปเก็บครับสอนให้สวยเลย เอาขอบคุณมากเลยแจ๋วใช้ได้
ต่อไปก็เป็นพิธีการจับเบอร์นะครับ ว่าใครจะได้เป็นนาคเอกนะครับ
อาจารย์ก็ได้ครับ แล้วแต่บุญบารมี อ่า
ใครจะได้เป็นนาคเอกมาลุ้นกันนะครับ
ธีรยุทธใจตรงโอ้โห ธีรยุทธใจตรงลงซะแล้ว นะครับ แม่ เอาเชิญเอาเชิญที่บรรยุทธ์นะ คอยโยม นั่ง เออ นะครับ ต้องให้ขึ้นก่อนขึ้นหน้ามา ขึ้นหน้ามาแล้วก็สลับตัวเอานี้ขึ้นไปบนนั้น เฮ้ย ที่เดิม ก็แค่ นะครับเราวันนี้เราไม่ได้เลือกนะเราเอาตามความ เสร็จแล้วก็ท่านก็แยกย้ายนะใครใครได้เข้ามานะครับเสร็จแล้วเรากลับบ้านแล้วก็ครอบคนระวังนะ ครอบคนระวังแล้วคุณครอบ
ธีรยุทธ์ได้เป็นนาคเอกนะครับพี่ๆเพื่อนๆ
เราไป ระวังเสร็จแล้วก็ เข้าห้องนอนอะไรนะจะออกได้ก็ว่ากันไปมีเวทอะไร เราไม่ได้บวชนะครับ พอให้ระวังอะไรระวังแล้วญาติพี่น้อง เราก็รับได้ฉลองบวชฉลอง ที่คนเราเตรียมซองให้ท่านเลยนะ ท่านหน้าอาจารย์ว่านั่นคนเขียว เขาจะไปเตรียมซอง ที่เก้าซอง เตรียมมาแล้วนะ โลละสาม แล้วบางทีแล้วแต่โชคแต่ลาภบางคนเขาได้หวย อาจจะไปออกสองเก้าเก้าสองอะไรเงี้ย บางแล้วแต่โชค เอาไปนะครับวันนี้เราแยกวงกันได้แล้วใครได้ก็มาคน
ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผม สาธุสาธุร่วมกันชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สาธุสาธุเป็นกันเป็นการจบพิธีเป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับท้ายสุดสุดท้ายไทยก็ขอล่ำลาไปก่อน ขอคำว่าสวัสดีเจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ